ท่านบัญชาครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณถนอมคุณจิมมี่และผู้ชมรายการ NBT รวมใจสู้ภัยโควิด -19 ทุกท่านครับ
ครับเดี๋ยวเอาภาพที่ทางเจ้าหน้าที่ประมงพนมสารคามลงไปที่บ้านของคุณป้าวรรณาด้วยนะครับที่บอกว่ามีคนมา เบื่อกุ้งในคลองท่าลาดนะครับแล้วก็ทำให้มันปลาตายกุ้งตายเนี่ยนะครับเป็นไงบ้างครับท่านได้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วครับ
ครับก็ได้ท่านประมงจังหวัดก็ได้ ชมรายการเมื่อวานนะครับแล้วก็ได้ ส่งหัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการลงไปพูดคุยกับ คุณพี่วรรณาก็ ทราบข่าวดังที่ได้ปรากฏในข่าวเมื่อวานนะครับแล้วก็ได้เอาข้อมูลไปคุยกับ
ครับ
ผู้ใหญ่กำนันในพื้นที่แล้วก็ จะแจ้ง เตรียมชุดหน่วยป้องกันปราบปรามซึ่งเรามีหน่วยอยู่ที่ ศูนย์อยู่ที่นครนายกนะครับเพื่อที่จะ ดำเนินการตามกฎหมายที่ มีผลบังคับอยู่ครับ ก็จะเร่งเรื่องนี้เพื่อดำเนินการไม่ให้มีผลกระทบต่อ ผู้หาเช้ากินค่ำผู้หาเลี้ยงชีพในแม่น้ำลำคลองสายนี้ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายประมงเลยนะครับท่านครับการเบื่อการช็อตการอะไรพวกนี้ครับ
ครับเป็นการกระทำที่มีความผิดรุนแรงนะครับเนื่องจากว่ามีผลกระทบโดยตรงต่อตัวสัตว์น้ำและระบบนิเวศในบริเวณที่สัตว์น้ำอยู่ แล้วก็เป็นการเอาเปรียบผู้ทำการประมงประเภทอื่น เขาจะตกปลาเขาจะวางข่ายแต่ตัวเองไปใช้ยาเบื่อเมาซึ่งมีผลกระทบในวงกว้างมากๆแล้วก็ อาจจะมีผลสะสมในตัวปลาในสารบางชนิดด้วยซึ่ง
อืม
กระทบไปยังผู้บริโภคด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่กฎหมายบัญญัติได้ดังที่เรียนไปเมื่อวานก็คือห้ามเด็ดขาดในเรื่องนี้เลยครับ
ค่ะ
โทษจะหนักเบาขนาดไหนท่าน
ครับโทษ ใน มาตรานี้นะครับก็มีโทษปรับตามกฎหมายประมงเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับซึ่งตามกฎหมายประมงฉบับใหม่เนี่ย ถ้าผู้ใด ฝ่าฝืนโดยใช้ ยา เบื่อเมาหรือไปทำให้ที่จับสัตว์น้ำเกิดให้สัตว์น้ำ นั้น มีผลกระทบในวงกว้างก็ต้องระวังโทษปรับ ตั้งแต่ 300,000 บาทถึง 500,000 บาทนะครับต่อการกระทำผิด1ครั้งนะครับ
อืม
หนักมากนะท่านนะท่านที่ท่านว่าเนี่ยนะ
ครับ ครับหนักครับกฎหมายประมงจะลงโทษหนักครับ
300,000 ถึง 500,000 ต่อการกระทำหนึ่งครั้งหนึ่งกรรม
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้น ก็ต้องเน้นย้ำเตือนนะครับท่านครับถ้างั้นถ้าใครที่ ใช้วิธีการหาปลาจับปลาด้วยวิธีไม่ชอบแบบนี้เนี่ยนะครับ ประชาชนจะมีส่วนร่วมแจ้งข้อมูลแจ้งเบาะแสได้ช่องทางไหนอย่างไรบ้างไหมครับ
ครับ มีช่องทาง แจ้งโดยตรงเลยก็คือที่กรมประมงนะครับเบอร์ 02 562 0600 ถึง 15 เป็นเบอร์กลาง แต่เบอร์ที่ ของประมงอำเภอก็ที่ว่าการอำเภอ ทุกพื้นที่ นะครับที่ว่าการอำเภอสำนักงานประมงอำเภอจะอยู่ที่ว่าการอำเภอทุกพื้นที่ในอำเภอที่ท่านอยู่นะครับ หรือสำนักงานประมงจังหวัด นะครับซึ่ง ก็ปรากฏอยู่หรือมาที่เว็บไซต์ ของกรมประมง www.fishery.go.th นะครับ ก็มีช่องทางให้แจ้งเบาะแสได้ครับท่านครับ
ครับ ครับอันนี้ที่ป้าวนาแกบอกเมื่อวานว่าบางทีคนที่ไปทำผิดกฎหมายแบบนี้นะครับอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือรู้อาจจะเรียกว่าไม่รู้ก็ไม่ได้นะก็เรื่องการเบื่อปลาด้วยวิธีอย่างนี้ก็รู้ว่ามันผิดกฎหมาย
ค่ะ
นะครับเขาก็เตือนกันอยู่แต่ไม่ฟังไปอ้างว่ารู้จักผู้ใหญ่กำนันผู้นำท้องถิ่นอะไรเงี้ย
อืม
นะครับที่สุดก็อันนี้ได้ประสานกับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเลยนะครับท่านครับแก้ที่ต้นตอเลย
ครับแก้ที่ท่านตอบครับได้นำเรียนประมงจังหวัดท่านก็ active นะครับก็เช้านี้ก็ส่งคนลงไปเลยนะครับเร่งดำเนินการแก้ปัญหานี้ครับต้องขอบคุณทางรายการนะครับที่เป็นสื่อให้เพื่อแก้ปัญหาให้ทรัพยากรเรายั่งยืนและก็ให้ผู้ประกอบอาชีพได้เลี้ยงชีพได้อย่างทั่วถึงครับท่านครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณทางประมงอำเภอพนมสารคามและประมงจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยนะครับที่ท่านเอาใจใส่ดูแลเมื่อทราบข้อมูลจากชาวบ้านนะครับขอบคุณป้าวรรณาด้วยนะที่ให้ข้อมูลแบบนี้ช่วยกันดูแลทรัพยากรนะครับให้อยู่กินมีใช้ชั่วลูกชั่วหลาน
ค่ะ ค่ะ